สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านบางปิ้งค่ะ
โรงเรียนบ้านบางปิ้ง ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลนาดี อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ก่อตั้งขึ้นเมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ผู้ก่อตั้งคือนายเพ็ง ฉ่ำชื่น โดยมีนายอดุลย์ แก้วกำเนิด เป็นครูใหญ่คนแรก ปัจจุบันโรงเรียนบ้านบางปิ้ง เปิดการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยมีนายศักดา มอญใต้ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูจำนวน สิบ คน ได้แก่ ครูมารยาท วิบูลยเศก ครูอุไร ด้วงมั่ง ครูเบญจวรรณ เม่นแย้ม ครูประภาพร ดีสิริ ครู Wanna Nimnual ครูสุภักดิ์ วงศ์จู ครูนพรัตน์ ภักมี ครูสุพรพรรณ วงศ์ไร ครูประกายเดือน ท้าวกัลยา ครูสุรชัย บุปผาดี มีพนักงานราชการหนึ่งคน ได้แก่ ครูสุนี บุญโกมล มีครูอัตราจ้างสามคน ได้แก่ ครูสายผล พุทธรักษา ครูณัชพร เกตแก้ว ครูนันทพรขวัญ เฮงชูชีพ และมีครูธุรการหนึ่งคน ได้แก่ ครูรัชนก บัวหลวง โรงเรียนบ้านบางปิ้ง มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นการพัฒนาส่งเสริมผู้เรียนทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา บูรณาการหลักสูตร แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยมุ่งมั่นให้นักเรียนเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เก่ง ดี มีความสุข เป็นพลเมืองดี มีคุณภาพ สามารถพัฒนาตนเอง ครอบครัว สร้างคุณประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติได้ โรงเรียนบ้านบางปิ้ง ได้ดำเนินการตามนโยบายพัฒนาคุณภาพการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั้ง ห้า ยุทธศาสตร์ คือ ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง การเสริมสร้างโอกาสและเสมอภาคทางการเรียน โรงเรียนมอบหมายให้มีผู้รับผิดชอบในการเกณฑ์นักเรียนให้ได้เข้าเรียนตามที่สพป.กำหนด มีการจัดทำแผนการรับนักเรียน สำมะโนนักเรียน สรุป และรายงานสพป มีการบันทึกข้อมูลนักเรียนทางเว็บไซต์ทุกเดือน โรงเรียนบ้านบางปิ้ง มีเว็บไซต์เพื่อการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ให้ผู้ปกครองและบุคคลภายนอกรับทราบ ทาง ดับเบิลยู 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 บ้านบางปิ้ง ดอท เอส เค เอ็น ดอท จี โอ ดอท ที เอช หลังสำเร็จการศึกษา โรงเรียนมีการจัดงานวันเกียรติยศ เพื่อส่งนักเรียนไปสู่โรงเรียนในระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนได้มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมเยี่ยมเยือนบ้านนักเรียน กิจกรรมโรงเรียนสีขาว รณรงค์ต่อต้านยาเสพติด มีการใช้กิจกรรมลูกเสือ ส่งเสริมการแสวงหาความรู้ต่างๆ อย่างเต็มศักยภาพ ส่งเสริมให้นักเรียนมีความสามารถตามศักยภาพ ได้มีชุมนุมต่างๆ เพื่อส่งเสริมนักเรียนให้เข้าร่วมกิจกรรมตามความพอใจและความสามารถ ยุทธศาสตร์ที่สอง การพัฒนาคุณภาพนักเรียน โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียนอย่างหลากหลาย และเป็นรูปธรรม ส่งเสริมกิจกรรมการเรียนการสอนทุกสาระวิชา โดยเฉพาะวิชาภาษาไทย มีการเน้นการอ่านการเขียน มีการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น การประกวดเรียงความ การประกวดแต่งคำขวัญ การประกวดคัดไทย การประกวดอ่านร้อยแก้ว ร้อยกอง และมีการส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมการประกวดและแข่งขันต่างๆ ในทุกๆปีอย่างต่อเนื่อง ยุทธศาสตร์ที่สาม การพัฒนาครูและผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนได้จัดส่งครูเข้ารับการอบรม สัมมนา ศึกษาดูงาน และเข้าประกวดผลงานวิชาการต่างๆ รวมทั้งการประชุมชี้แจง การนิเทศ ตลอดจนการส่งครูและนักเรียนเข้าค่ายฝึกอบรมธรรมะ โรงเรียนบ้านบางปิ้ง ผ่านการรับรองจากสมส.ในการประเมินรอบสอง เมื่อเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โรงเรียนได้รับการประเมิน โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ และมีผลการประเมินในระดับทอง รวมทั้งยังได้รับการประเมิน ครูดีศรีสาคร อีกด้วย ยุทธศาสตร์ที่สี่ การพัฒนาสถานศึกษา นอกจากการเรียนการสอนตามปกติแล้ว โรงเรียนยังได้จัดแหล่งเรียนรู้ เช่น ห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องศิลปะดนตรี ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องศูนย์สื่อภาษา ห้องพยาบาล และห้องต่างๆ ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ สวยงาม สะอาด โดยให้นักเรียนมีส่วนร่วม โดยนำหลักห้าสอ คือ สะสาง สะอาด สะดวก สุขลักษณะ และสร้างนิสัย มาใช้เป็นแนวทางในการพัฒนา และส่งเสริมให้นักเรียนได้ใช้แหล่งเรียนรู้ตามความพอใจ ตลอดจนส่งเสริมให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการใช้และการพัฒนา เป็นการส่งเสริมการศึกษาแก่ชุมชนอีกด้วย ยุทธศาสตร์ที่ห้า การมีส่วนร่วมของสังคมในการจัดการศึกษา โรงเรียนเปิดโอกาสให้ชุมชนและสังคมมีส่วนร่วมในการพัฒนาและจัดการศึกษา โดยได้รับการสนับสนุนทั้งด้านอาคารสถานที่ สื่ออุปกรณ์ต่างๆ ตลอดจนการเข้าร่วมงานและกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนด้วยดีเสมอมา ทำให้โรงเรียนบ้านบางปิ้ง มีการพัฒนาในทุกด้าน ในช่วงระยะเวลาอันรวดเร็ว ผู้บริหารและคณะครูจะร่วมกันพัฒนาโรงเรียนบ้านบางปิ้ง ให้ก้าวหน้าต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจ ให้การสนับสนุน และให้ความร่วมมือแก่โรงเรียนบ้านบางปิ้ง ด้วยดีตลอดมา และหวังว่าจะได้รับโอกาสและความร่วมมือที่ดีจากทุกท่านตลอดไป ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ สวัสดีค่ะ